ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของการใช้เวลาไม่เป็นไม่คุ้มค่า แก้ตามนี้นะครับ เวลาที่เราใช้เวลาไม่เป็นเนี่ยเรามักจะรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกเสียดายใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย ฉันน่าจะทำ TikTok ตั้งนานแล้ว ฉันน่าจะทำ YouTube ตั้งนานแล้ว ฉันน่าจะสร้างตัวตนตั้งนานแล้ว ไม่งั้นเนี่ยฉันขายดีแน่เลย สุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยใช้เวลาไม่เป็น มันมาพร้อมคำบ่นจริงไหมครับ จริงๆเนี่ยคุณไม่ได้ใช้เวลาไม่เป็นหรอก คุณแค่ไม่รู้จักวิธีการใช้เวลา และนี่จะเป็นวิธีที่ทำให้คุณใช้เวลาเป็นนะครับ ลองฟังเรื่องนี้ดู เราจะต้องจัดลำดับความสำคัญของงาน จึงจะเรียกว่าใช้เวลาเป็นครับ เดี๋ยวโอป้าจะขออนุญาตแบ่งงานนะครับเป็น 4 ประเภท A B C D A คืองานที่สำคัญ ยาก และคุณจะต้องทำครับให้จบ โดยที่ไม่เลือกว่าฉันชอบหรือไม่ชอบงานนี้ เช่น คุณไม่ชอบการไลฟ์สดเลย คุณไม่ชอบตัดต่อรูปเลย แต่คุณจะไม่เลือกครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ แต่คุณรู้ว่าถ้าทำจบจะได้เงิน หรืออาจจะมีมูลค่าบางอย่าง หรือมีผลกระทบบางอย่างในเชิงบวกกับธุรกิจของคุณ ให้ทำงานนี้ให้จบก่อน จึงไปงาน B ครับ งาน B ก็คืองานที่สำคัญรองลงมาจาก A วิธีการคือนะครับทำ A ให้จบจึงมาทำ B เป็นงานที่สำคัญรองลงมาเอาไว้ก่อนได้ เช่น ชั่วโมงต่อมาค่อยทำหรือพรุ่งนี้ค่อยทำอันนี้เป็นต้นนะ ยังอยู่ในเรื่องของงานสำคัญนะครับ A กับ B เราต้องทำเอง คราวนี้พอเราทำ B จบ อ้าว มันมีงาน C ด้วยนี่ เป็นงานที่ 3 เป็นงานที่สำคัญน้อยลงมาครับ แต่ว่าสามารถให้ระบบทำงานแทนได้ เช่น จ้างแชทบอทในกรณีที่คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าคุณอาจจะมีแอดมินครับ คือจ้างคนอื่นทำแทนไปเลย เช่น การตัดต่อรูปวิดีโอ คุณไม่เก่งใช่ไหม ไม่เป็นไร ใช้เงินทำงาน ให้คนอื่นทำแทนได้ครับ ส่วนงานที่ 4 ครับ งาน D ก็คืองานที่ไม่สำคัญตัดออกแล้วแบบชีวิตจะโชคดีมาก เช่นอาไถฟีดข่าวปาร์ตี้นะ หรือบางทีแบบต้องไปกินเหล้ากันบ่อยๆเงี้ย อันนี้เอาออกเลยนะครับ อะไรที่แบบนินทาเพื่อนหรือจับกลุ่มอะไรที่แบบไม่มีสาระตัดออกเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณจัดลำดับความสำคัญแบบนี้ได้นะครับว่า A B C D อะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย อะไรต้องทำก่อน สิ่งที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ครบทุกงานก็ได้ครับ คุณทำเพียงแค่ 1-3 งาน นั่นหมายความว่า คุณจะใช้สัดส่วนการทำงานเพียง 20%แต่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ถึง 80%และนี่เรียกว่ากฎพาเรโตนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้สิ่งนี้แล้วได้ผลอย่างไร มาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์เลยครับว่าชอบโอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ